ดูสิครับเขาทำงานกัน ไม่รวยไม่รู้ไป
ไม่รู้สิไม่รวย
เออ ฮะ
ผมทำอยู่3อย่างครับ
เออ
ค้าเครื่องจักรของมือสองทุกชนิดครับ
ครับ
ค้าที่ดินครับ
ครับ
ค้าสุดท้าย
ขาอะไร
ค้าสุดท้าย
ขา MV อะไร
แอมเวย์ครับ ชีพหนึ่งครับ
MV โอ้โหอีกอาชีพหนึ่ง
ผมมีเวลาเยอะแยะผมมาทำสิ่งนี้ได้ครับ
ดูดิฝนกำลังตกเทวดา
ผมน้ำมนต์ให้
ผมน้ำมนต์ให้พรให้พร
คุณอยากมีสิ่งนี้อิสระสนุกกับเหมือนผมมาเข้าทีมกับผม
ครับ มารับไม่อั้นนะนายหน้า
รับไม่อั้น
รับไม่อั้นนายหน้าเข้ามาเลย
เทให้ซับเยอะซับเยอะ
ครับทรัพย์มีทั้งหมด200กว่าแปลงนะฮะ
200แปลง
ปฏิวัติกำจัดภัย
จะ300กว่าแล้วตอนนี้
สุขุมอสังหาริมทรัพย์
เข้ามา
นะฮะ
รวมกันประมาณ 30,000 ล้านแล้วเนี่ย
โอ้โหไม่ต้องกลัวหรอกรวมกันเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับมันเยอะครับ
5 แผ่น
ตอนนี้เรากำลังตัดนะครับ ป้ายนะฮะเพื่อที่ไปเขียน ฮะทรัพย์ของเรานะฮะอ้าว
100มีทุกใบ
ใครซื้อทรัพย์กับกลุ่มเรานะครับเขาบอกว่าซื้อแล้วรวยซื้อแล้วรวยนะฮะ โอเค